วันนี้จะมาสอน เชื่อมต่อ Database SQLite กับ PHP นะคะ อย่างแรกไปที่ Drive C ก่อน จากนั้นก็ไปที่ ตัว XAMPP แล้วลงมาหาโฟลเดอร์ PHP แล้วก็ หาตัวไฟล์ PHP ini development กดเปิด ใช้เป็น Visual Studio นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ Notepad ได้ จากนั้นก็กด Ctrl F ค้นหา จะค้นหาอยู่ 5 ตัวนะคะ ตัวแรกเป็น extension PDO SQLite ก็ก๊อปมา วาง ถ้า ตัวนี้ไม่มีก็ ตอนแรกมันจะมีตัว semicolon อยู่ ก็ให้ทำการลบ อันนี้คือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ก็คือตัว นี้ ก๊อปมาเหมือนเดิม แล้วก็วาง ก็จะได้ตัวนี้มา ก็ทำการลบ ตัวข้างหน้าออก ตัวที่ 3 ก็มาวางเหมือนเดิม ก็ค้นหา ก็จะขึ้นตัวนี้ ทำการลบตัวข้างหน้าออก แบบนี้นะคะ ตัวที่ 4 เป็น SQLite 3 ถ้าไม่มีก็ ค้นหาแค่ SQLite ตัวที่ 5 คือตัวนี้ ค้นหาแค่นี้ก็ได้ ตัวนี้นะคะ ก็ลบออกตัวข้างหน้า ก็ครบทั้ง 5 ตัวแล้วก็ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Save As ชื่อแฟ้มก็เป็น php.ini นะคะ กดบันทึก อันนี้ถ้ามีอยู่แล้วก็ กดใช้ไปก็ได้ แทนที่ ค่ะต่อไปจะมาสร้างตัว Database กันนะคะ เราจะใช้ตัว DB browser for SQLite ให้ทำการ new database แล้วก็หาไฟล์ที่เราจะเก็บ database ไว้ อันนี้จะ เลือกใช้เป็น XAMPP htdocs แล้วก็ตัวนี้ เขียนชื่อ database นะคะ แล้วเราก็จะได้ หน้านี้ออกมา นี่เป็นตัว table ก็ใส่ชื่อ table ที่เราต้องการจะสร้าง เช่น faculty แล้วก็กด add เราก็จะได้ ตัวนี้มา ก็ใส่เป็น fac name นี่เป็น nvarchar ก็ add อีกตัวหนึ่งเป็น fac phone 20 10แล้วก็กดโอเค แล้วก็จะได้ table faculty มาค่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้ ให้ทำการ browse data หน้านี้จะเป็นการ add ข้อมูลเข้าไปในตารางนะคะ แล้วกดที่ตัวนี้ ก็จะขึ้นตารางแบบนี้ขึ้นมา ก็จะใส่ข้อมูลลงไป ข้อมูลตัวแรกก็คือ education หรือว่าจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กด apply ก็จะเป็นการป้อนข้อมูลเหมือนกัน ก็ใส่ข้อมูลให้ครบ ทุกตัว ตามที่เราต้องการ นี่ก็สามารถขยายได้ ถ้าตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็ลบออกแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวลบ ตัวนี้ตัวเพิ่ม แล้วก็มาดูที่ Database Structure นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ การใส่ข้อมูล แล้วก็ save save all
ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อม SQLite กับเว็บของพวกเรานะครับ ก็ให้เข้าไปใน Drive C ครับ แล้วก็ XAMPP ไปที่ htdocs แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ไว้1โฟลเดอร์นะครับ ในที่นี้ผมสร้างไว้เป็น faculty นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่แอปเขียนโปรแกรมของเราครับ แล้วก็ไปไฟล์ครับ Open Folder แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ใน htdocs นะครับ แล้วเราก็เพิ่มไฟล์เข้ามานะครับ ในนี้ก็เพิ่มเป็นหน้า index ก่อนนะครับ เขียนชื่อเป็น index.php แล้วก็เป็น mydata.db นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า index ที่ผมเขียนไว้ก่อนนะครับ ให้เขียนตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวโค้ดพวกนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ ต่อไปให้เราสร้างไฟล์ขึ้นมาครับ ชื่อว่า db.php นะครับ แล้วก็ให้สร้างแท็ก php ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดตัวแปร db อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อฐานข้อมูลออก SQL ด้วย PDO นะครับ ข้างในนี้ก็ให้ใส่ชื่อ Database ที่เราได้สร้างไว้ใน SQL Browser ได้เลยนะครับ ของผมจะเป็น mydata.db นะครับผม ต่อไปก็กำหนดตัวแปร statement อันนี้ก็คือเอาไว้เลือกข้อมูลของใน table ของเรามานะครับ ต่อไปให้สร้างตัวแปร row มานะครับ อันนี้จะใช้เป็น fetch all นะครับ เพื่อดึงข้อมูลที่ถูกส่งกลับจากคำสั่ง SQL เก็บไว้ที่ row นะครับ อันนี้ในหน้า DB ก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปให้สร้างหน้า delete แล้วก็ edit มานะครับ ต่อไปผมจะมาอธิบายหน้า index ที่ผมเขียนไว้นะครับ การใส่แท็ก PHP มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย include เพื่อดึงข้อมูลจากหน้า DB มาแสดงนะครับ ในเงื่อนไข if นะครับ isset ให้กำหนดเป็น submit นะครับเวลาเรากดปุ่ม submit นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม submit นะครับคือตรง save นี่ครับ ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะเก็บค่าพวกสองคนนี้ไว้แล้วก็เก็บไปแสดงที่นี่ครับ ซึ่งก็คือในตรงช่อง name นี่นะครับ ก็จะเก็บค่าของ name ไว้นะครับ มาเก็บไว้ที่ในตัวแปร name นี้ครับ ส่วนของ phone ก็เก็บไว้ที่ตัวแปร phone ครับผมต่อไปเป็น insert นะครับ ของ insert ก็จะไปเพิ่มค่านะครับ อันนี้คือกำหนดให้เพิ่มค่าในตาราง user ในคอลัมน์ name กับ phone นะครับ ก็ค่าที่ก็จะมาจากที่ name กับ phone ตรงนี้ครับ ส่วน smt ตัวแปร smt นะครับ ก็เก็บค่าของการทำงานของ insert ไว้ครับ ส่วน smt อันนี้ก็จะเก็บค่าของ name กับ phone ไว้เหมือนกันครับ ต่อไปเงื่อนไข if นี้นะครับ ก็ถ้า smt ของตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือของ insert ครับ ถ้า insert มีการทำงานปุ๊บ ก็จะลงมาเงื่อนไข if นี้นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม submit ปุ๊บมันก็จะ alert ขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อย ก็จะเด้งไป index หน้า index ครับ ข้อมูลก็จะมาถูกเก็บมาแสดงไว้ที่นี่ครับ อันนี้จะเป็นหน้าของหน้าเว็บนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยฟอร์มก่อนนะครับ ฟอร์มตรงนี้ก็คือเป็นฟอร์มที่ไว้เก็บค่าเอาไว้เพิ่มค่าครับ ก็คือตรงส่วนตรงนี้ครับ ตรง input นี้นะครับ ก็จะเป็นของช่อง name นี้ครับ ไว้เก็บค่าของ name ที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไปครับ ส่วน input ข้างล่างนี้ก็เหมือนกันครับ เก็บค่าของค่า phone ครับ ส่วน input ตรงนี้เป็นปุ่ม submit ครับ ก็ถ้าเรากดปุ่ม submit ก็จะเซฟตามตรงนี้เลยครับ ตรงเงื่อนไข if ข้างบนเลยครับในส่วน table ข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น table ตารางแสดงข้อมูลครับในส่วนของ tr ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแถวของข้างบนนี้นะครับ ก็คือตรงหัวข้อตรงนี้ครับ ก็จะมี fact id fact name fact phone แล้วก็ edit delete ครับผม ในส่วน PHP ข้างล่างก็จะเป็นเอาไว้แสดงข้อมูลใน database ครับ ของ SQLite ครับตัวแปร select ตรงนี้ ก็คือเป็นการเลือกข้อมูลของ row id name แล้วก็ phone จาก user นะครับ อันนี้ก็ order by row id ของ list ก็เป็นการแบบเรียง id จากมากลงมาน้อยครับผม stmt ของตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บการทำงานของเงื่อนไขของ select เนี่ยครับ ตัวแปร select ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น loop while นะครับ จะดึงข้อมูลของการทำงานของ stmt มานะครับ stmt ก็จะเก็บการทำงานของ select ไว้นะครับ select เก็บข้อมูลพวกนี้ไว้นะครับ ก็คือดึงข้อมูลพวกนี้มาแสดงครับ loop while จะแสดงข้อมูลวนแสดงข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าข้อมูลจะหมดครับผม ส่วนใน td นี้นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลของ row id ออกมานะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้ครับ ก็จะเป็น 5432 มานะครับ ส่วน name phone ก็เหมือนกันครับผมตรงนี้ก็จะเป็นของ name แล้วก็ตรงนี้ของ phone นะครับส่วน td ต่อไปนะครับ ก็คือ td ที่เอาไว้ edit ครับ เอาไว้แก้ไขข้อมูลครับผมในนี้ก็จะเชื่อมต่อไปที่หน้า edit PHP ครับ โดยการทำงานก็จะดึงข้อมูลของ row id ไปนะครับ ส่วน td ต่อไปก็เป็นของ delete ครับผม ตรงนี้ครับ ดึงข้อมูลของ row id ไปเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นในหน้า edit ของ PHP นะครับต่อไปนะครับสร้างเป็นตัวแปร row ให้เท่ากับ row result เพื่อเก็บค่าการทำงานของ result ของ select ไว้นะครับ ต่อไปตัวแปร name ครับ ให้ name เท่ากับตัวแปร row นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมเขียนเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นตอนที่ผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการเพิ่มตัวแปร phone ให้เท่ากับ row ของข้อมูลของ phone มานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเงื่อนไข if เมื่อมีการกด submit นะครับ โดยที่ name ตัวแปร name ก็จะเก็บค่า name phone เก็บค่า phone ครับอันนี้เป็นตัวแปรอัปเดตนะครับ ให้ก็จะเก็บการทำงานของการแก้ไขข้อมูลของ user นะครับ โดยให้คอลัมน์ name เก็บตัวแปรของ name ไว้นะครับ phone ก็จะเก็บของ phone ครับให้ where เท่ากับ row id นะครับ if ข้างล่างนะครับก็จะเป็นการเก็บว่าถ้ามีการตัวแปรอัปเดตมีการทำงานนะครับ ก็จะลงมาเงื่อนไข if ก็จะเป็นจริงนะครับ โดยที่ก็จะ alert แก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะเด้งไปหน้า index นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ข้อมูลให้ดูนะครับ นี่ก็จะ alert ตรงนี้นะครับ ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ นี่ข้อมูลก็จะถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองแก้ไขให้ดูนะครับ ถ้ากด save ก็จะเขียนเป็นแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยตามที่ alert เขียนไว้นะครับ นี่ครับข้อมูลก็จะถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับผม ในส่วนหน้าฟอร์มข้างล่างก็จะคือหน้าเอาไว้ที่เอาไว้แก้ไขนะครับ Input ก็จะเป็น ช่องแก้ไขของชื่อ ส่วน Input ข้างล่างนี้ก็เป็น ช่องแก้ไขของเบอร์โทรนะครับ ส่วน Input ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Submit นะครับ เอาไว้กด Save ครับผม ต่อไปเป็นหน้า Delete นะครับผม ถ้าเหมือนเดิมครับ ก็ สร้างแท็ก PHP มาก่อนครับ แล้วก็ include database เรามานะครับ แล้วก็สร้างตัวแปร ID มานะครับ ต่อไปเป็นสร้างตัวแปร delete ครับผม อันนี้เราก็จะเลือก ลบที่ ตารางของ user นะครับ ส่วน where ก็จะลบที่ไหนนะครับ ก็คือ row id นะครับผม ให้เท่ากับตัวแปร id เลยครับ ต่อไปสร้างเงื่อนไข if นะครับ เมื่อตัวแปรมีการ delete นะครับ ให้ alert ว่า ลบข้อมูลเรียบร้อยครับผม ส่วนข้างในก็ใส่เป็นตัวแปร delete นะครับ ตรงนี้ echo เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอก๊อปอันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ else นะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ ในส่วนของ else ก็จะเป็น อันนี้ถ้ามันไม่ลงเงื่อนไข if ก็จะลงที่ else แปลว่าเรา ข้อมูลไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ หน้า delete ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองลบข้อมูลให้ดูนะครับ นี่ก็จะสามารถลบข้อมูลเรียบร้อยได้แล้วนะครับ สำหรับการ ใช้ SQLite เชื่อมต่อกับ เว็บของเราด้วยภาษา PHP นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่ได้ดูนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม